สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จารย์ยศสีน้ำนะครับ จะมาสอนการเขียนหุ่นนิ่งครับเพื่อนๆ เอาหุ่นจากธรรมชาตินะครับ เช่นดอกไม้หรือผลไม้นะครับ มาจัดวางครับ หรือว่าเป็นหุ่นแห้ง หุ่นแห้งก็จะมีพวกแจกันตะเกียงหรือว่าแก้วครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราหาดอกไม้สด หรือว่าผลไม้สดไม่ได้เราก็ใช้ใช้เป็นดอกไม้พลาสติก หรือหุ่นพลาสติกก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ว่ามีเทคนิคยังไงบ้างนะครับสำหรับการเขียนหุ่นนิ่งนะครับ โดยอาจารย์ยศสีน้ำเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับเพื่อนๆว่ามีเทคนิคในการเขียนหุ่นนิ่งสีน้ำยังไงบ้างครับ วันนี้เราจะมาเขียนหุ่นนิ่งกันครับเพื่อนๆก็เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกเหมือนเดิมนะครับ ผสมเปียกบนแห้งนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะลงสี บรรยากาศไปก่อนนี่ผมฉีดน้ำนะครับ ให้เขาเปียกทั่วทั้งกระดาษเลยนะครับ ผมจะลง บรรยากาศบางๆไปก่อนนะครับ ก็อันนี้เป็น พู่กันนะครับเพื่อนๆเป็น เขาเรียกแปรงใหญ่ไม้กวาดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ลงบรรยากาศคลุมๆไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับ ผมก็จะไล่น้ำให้เขาแบบสม่ำเสมอกันก่อนนะครับ ก็เราจะคุมบรรยากาศไปทั้งหมดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำให้กระดาษ เปียกทั้งหมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ ลงสีบรรยากาศบางๆนะครับ เขาจะได้เป็น บรรยากาศเดียวกันนะครับ ลงสีเหลืองไว้ก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จอกเหลืองๆนะฮะ การเขียนภาพหุ่นนิ่งนะครับ เพื่อนๆก็เหมือนการ นำวัตถุต่างๆมาจัดวางนะครับ ส่วนมากเนี่ยเรานิยมใช้ประเภทหุ่นสดนะครับ ก็มีประเภทดอกไม้ผลไม้นะครับ แล้วก็หุ่นแห้งครับ หุ่นแห้งก็จะมีพวกแจกัน ตะเกียงหรือว่าแก้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า บางครั้งเราหาหุ่นสดเช่นดอกไม้หรือผลไม้ไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ ดอกไม้พลาสติก หรือว่าหุ่น ผลไม้พลาสติกก็ได้นะครับ การเขียนภาพหุ่นนิ่งนะครับ เป็นการเริ่มต้นของการเขียนภาพสีน้ำนะครับ เพราะว่า เราเอาไปใช้ในห้องเรียนหรือว่าห้องทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บน้ำหนักเข้มนะครับ ก็เดี๋ยวผสมสี อุลตรามารีนครับ แล้วก็ อินดิโก้นะครับ เข้มๆหน่อย แล้วก็ใส่ burnt sienna นิดนึงให้มันเป็นเข้มๆนะครับ ก็เรามาใส่ใส่เงาของกากันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนผลไม้กันต่อครับ อันนี้จะเป็นแอปเปิลสีแดงนะครับ ลูกนี้เขาจะย้อนแสงหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะลงสีฟ้าไปก่อนนะครับ ด้านนี้ผมจะลงสีม่วงนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าด้านนี้จะเป็นสีม่วงๆผมจะเป็นสะท้อนแสงเป็นสีม่วง เป็นม่วงผสมอุลตรามารีนนิดนึงครับ ม่วงแล้วก็จะมีฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่าผ้าเขาเป็นสีฟ้า นี่ก็จะมีสีเหลืองหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลงสีจริงกันครับ เป็นสีแดงนะฮะ แดงก็จะผสมม่วงหน่อยๆ แล้วก็เบิร์นซาน่านิดๆครับ เข้มๆไปทางเกือบๆแดง ตุ่นๆหน่อยครับ ยังตุ่นไม่พอครับ ก็จะเป็นแดงเข้มๆแบบเลือดหมูนะฮะ ตะเกียงนะครับเราลงสีรวมๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บเงาเขาที่หลังครับก็ จะมีลงสีเขาไปก่อนนะครับ ส่วนที่เห็นเนี่ยนะครับ อย่างด้านนี้นะครับ สีฟ้าเนี่ยมาจาก รีเฟกที่สะท้อนมาจากแจกันดอกไม้อันนี้นะครับแล้วก็สีม่วงเนี่ย ผมดึงสีฟ้าสีจากผ้าเนี่ยครับซ้อนเข้ามาใน ในตะเกียงอันนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้คือสะท้อนสีม่วงด้านนี้ก็สะท้อนสีฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บเงาเขาที่หลังครับตอนนี้คือลง รวมๆไปก่อนนะครับเก็บ น้ำหนักกลางๆไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเข้มอีกทีนึงเพราะว่าตะเกียงเนี่ยวัตถุประเภทโลหะนะครับเราต้องซ้ำครับสักสองทีครับมันถึงจะ ดูเป็นเนื้อโลหะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงแจกันที่เป็นแก้วกันนะครับ ก็จะมีส่วนที่โดนแสงแล้วจะเว้นเว้นขาวไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลงรวมๆไปก่อน ก็แจกันก็จะออกสี ฟ้าๆเขียวๆนะครับ ก็ลงจากสีเขียวนี่ไปก่อนนะครับ เขียวเขียวอมฟ้าฟ้านะครับ เป็นฟ้า turquoise เรามาลองลงผ้ากันครับ ก็ผมลงสี สี ของผ้าไปก่อนครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนไฮไลท์ที่มันสะท้อนลงมาจาก ผลแอปเปิลนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเข้มๆหน่อย ผมก็จะ กองเขาไว้แค่ตรงนี้ก่อน เพื่อให้เราได้มีเวลาครับ เรารอตรงนี้ให้เขาหมาดๆ เดี๋ยวเราจะได้ใส่ ใส่เงาครับ ก็รอหมาดๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ เข้มๆนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่สีแดงไปนิดนึงก่อน เพราะว่า ผ้าด้านข้างมันเป็นสีแดง ให้มันสะท้อนตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นเหมือนเงาสะท้อนผ้าผืนนี้ ลงไปนิดนึงครับ โอเค ส่วนด้านนี้เดี๋ยวจะลงมืดเลย รอตรงนี้ให้หมาดๆครับ เป็นฟ้า turquoise ครับ เข้มๆเลย จะสังเกตว่าตรงนี้จะเข้มๆหน่อยนะครับ ให้เขาดูแบบ เข้มๆนิดนึง ด้านนี้เริ่มหมาดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ใส่เงาลงไปเลย ก็สีต้องข้นๆนิดนึงนะครับ มันจะไม่อยู่ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ใส่ไปเลยตอนนี้ก็ลำหมาดๆครับ ก็พอดีเลยครับ สีกันได้พอดี อันนี้จะเขียนเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการลงผ้าสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงสีแสงไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงไหนที่มันสว่างก็ ให้เขาสว่างครับ ก็เดี๋ยวเรามาลงผ้าสีขาวนะครับ กันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเงานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ หรือนักเรียนทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อความคิดเห็นหรือนักเรียนที่มีข้อสงสัยนะครับ ในเรื่องการ ใช้สีหรือว่า เกี่ยวกับศิลปะนะครับ ส่งข้อความมาที่ใต้ด้านล่างนะครับ ผมตอบทุกข้อความนะครับ ก็ มีทั้งสีน้ำมัน สีอะคริลิก สีน้ำ สีฝุ่นหรือลายไทยอะไรก็แล้วแต่ประติมากรรมก็ได้นะครับ สงสัยในเรื่องไหนก็ส่งข้อความมาถามที่ใต้ด้านล่างได้นะครับ ผมตอบทุกข้อความนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube จารย์ยศเปิงอกเปิงใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับอาจารย์ยศสีน้ำในตอนต่อๆไปครับ สวัสดีครับ